หน้า หน้าฝอยทอง ไม่หวานจัด มันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยก็อร่อยอีกแบบนึงนะ อร่อยคนละแบบ การ เดินทางเข้ามากรุงเทพก็ ถ่ายทำ หมดเอ้ย หมดหมดธรรมชาติแล้วยายบวย นี่ยายบวยก็ซื้ออันนี้มาเอาไว้ปักหัวปักผมนี่ <laughs> เอาไว้ปัก ก็สบายไปหน่อย อยู่ที่นู่นกลางเขา ก็สบายไปหน่อย อยู่ที่นู่น ก็สบายไปหน่อย อยู่ที่นู่น เขาทำมาอร่อย กล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ หมดแล้ว กินคนละครึ่งกัน สวยๆ <laughs> ติด ยายบ่อยก็เพิ่มน้ำตาลให้ตัวเอง วิปครีมวิปครีม เดี๋ยวถ่าย ถ่ายธรรมชาติธรรมชาติได้อยู่ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เขาทำมาอร่อย กล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ มันจะออกหอมๆหวานๆอันนี้ อันนี้เขาเรียก มันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยก็อร่อยอีกแบบนึงนะ อร่อยคนละแบบ โอ้ยเนาะ ทำยังไง นี่เป็นรูปหัวใจนะคะรูปหัวใจ สวยๆ โอ้ยเนาะ ทำยังไง นี่เป็นรูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจ สวยๆถ่าย ถ่ายธรรมชาติ ธรรมชาติได้อยู่ ทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ยายป่วยก็ซื้ออันนี้มา เอาไว้ปักหัว ปักผมนี่ <laughs> เอาไว้ปัก เพื่อนๆ วันนี้เพิ่มน้ำตาล <laughs> เพิ่มความหวานให้ตัวเองอีกแล้วค่ะ ทานขนมกันนะคะ ขนมเค้กที่ผักผง <laughs> ข้างนี้เป็นรูปหัวใจนะ เอามีขนมมากิน หมดแล้ว กินคนละครึ่งกัน สวยๆ <laughs> ติด มาดู บ้าน อืม มันก็อร่อย ดูมาสองหน้า <laughs> เพื่อนๆ วันนี้เพิ่มน้ำตาล <laughs> เพิ่มความหวานให้ตัวเองอีกแล้วค่ะ ทานขนมกันนะคะ ขนมเค้ก เขาทำเค้กนะอร่อยดีเลยบวยซื้อมากิน มันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยก็อร่อยอีกแบบนึงนะ อร่อยคนละแบบ ที่ผักผง <laughs> ข้างนี้เป็นรูปหัวใจนะ เอามีขนมมากิน สวยๆ <laughs> ติด เพราะว่ามันสวยดี เป็นเหมือนรูปหัวใจ แต่เอาคนละสีค่ะ <laughs> เห็นไหม การ เดินทางเข้ามากรุงเทพก็ ถ่ายทำ ก็สบายไปหน่อย อยู่ที่นู่นกินขนม เข้ามา อยู่ในกรุงเทพ ก็น้อยเนาะ ทำยังไง นี่เป็นรูปหัวใจนะคะรูปหัวใจ สวยๆเขาทำมาอร่อย กล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ โดนกินไปครึ่งนึงแล้วแบ่งกับหลาน อันนี้ก็อร่อยแยม หน้า อือหือ อยู่นู่น ไม่ได้กิน ดูคลิปเจ๊บวยสวยนะ สวยสวย <laughs> ติด โอ้ยเนาะ ทำยังไง นี่เป็นรูปหัวใจนะคะรูปหัวใจ สวยๆ การ เดินทางเข้ามากรุงเทพก็ ถ่ายทำ เพื่อนๆวันนี้เพิ่มน้ำตาล <laughs> เพิ่มความหวานให้ตัวเองอีกแล้วค่ะ ทานขนมกันนะคะขนมเค้กพระพุทธเจ้าเขาบ่ให้ เขาไม่ให้ถ่ายบ่ ของ เอ ไอ ไม่รู้ พุทธศาสนาก็ไม่ให้ มันจะออกหอมๆหวานๆอันนี้ อันนี้เขาเรียก นี่ยายป่วยก็ซื้ออันนี้มาเอาไว้ปักหัวปักผมนี่ <laughs> เอาไว้ปัก โอ้ยเนาะ ทำยังไง นี่เป็นรูปหัวใจนะคะรูปหัวใจ สวยๆหมดเอ้ย หมดหมดธรรมชาติแล้วยายบวย ขนมกรอบๆเนาะ ขนมกรอบๆเนาะ ก็ธรรมชาติแดดเผามาก เนาะ โมเมนต์เข้ามาอยู่ในเมืองกรุงก็กินเพิ่มแต่ความหวาน อยู่นู่น ไม่ได้กิน ดูคลิปเจ๊บวยสวยนะ เขาทำเค้กนะอร่อยดีเจ๊บวยซื้อมากิน หน้า หน้าฝอยทอง ไม่หวานจัด อืม มันก็อร่อย ดูมาสองหน้า <laughs> อยู่นู่น ไม่ได้กิน ดูคลิปเจ๊บวยสวยนะ โมเมนต์เข้ามาอยู่ในเมืองกรุงก็กินเพิ่มแต่ความหวาน เพื่อนๆวันนี้เพิ่มน้ำตาล <laughs> เพิ่มความ